สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการแบกเป้เที่ยวไทยไปทุกที่ที่มีทางกับผมท็อปอิสราพงษ์บุญดีครับ รายการนี้ครับเป็นรายการท่องเที่ยวในรูปแบบของผมที่คุณผู้ชมสามารถสัมผัสได้จริงครับครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้ครับผมก็อยู่ที่สด็กก็อกธมครับจังหวัดสระแก้วครับที่นี่ครับเป็นปราสาทหินที่สร้างมามากกว่าหลายพันปีแล้วคุณผู้ชม วันนี้ผมก็เลยนัดพี่อีกหนึ่งท่านครับพี่จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับพี่ปรีชาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้างในนี้เห็นบอกว่ามีประวัติ
อันยาวนานครับอันยาวนานเขาครับ
สองพันปี มา
ครับ
มากกว่า สองพัน ป่ะครับ
อ่าพันกว่าปี
พันกว่าปีอ้าว
ครับพันกว่าปี
โอเค
ครับ
แล้วที่นี่ฮะส่วนใหญ่ครับเขาจะใช้หินอะไรมาสร้างอ่ะอย่างที่เห็น
อ่าจะมีหินทรายแล้วก็หินศิลาแลงครับ
อ๋อครับ
นะฮะ
อืม
คือตัวฐานของฐานของข้างล่างนี้คือฐานของตัวตัวอาคารเนี่ยเขาจะเรียงด้วยหินศิลาแลงนะฮะ
อ๋อ
ตัวอาคารนี้เขาจะเรียงด้วยหินทรายนะฮะ
ครับ
อันนี้หินทรายเนี่ยตอนนี้อ่าเราเห็นว่าข้างหน้านี้คือจะทางทิศตะวันออกนะฮะที่ว่าปราสาทสด็กก็อกธมเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยคือเราเรียกว่าซุ้มประตูโคปุระ
ครับ ตรงนี้คือซุ้มประตูโคปุระ
นะฮะ ฮะฮะฮะชั้นนอกนะฮะ
อืม
ซุ้มประตูโคปุระชั้นนอกเนี่ยก็จะจะมีอ่าตรงซุ้มประตูเนี่ยจะมีหน้าบัน
ครับ
ทับหลังนะครับอันนี้หน้าบันเนี่ยก็จะมีภาพเล่าเรื่องของคัมภีร์ปุราณะเขานะฮะ
อืม อ๋อ
อ่าภาพเล่าเรื่องนี้เราจะเห็นว่าตรงด้านด้านทางทิศตะวันออกเนี่ยเราจะเห็นอ่ากำลังเห็นพระศิวะเนี่ยกำลังไล่ลำครับกำลังไล่ลำอยู่
คือทางตรงนี้ อ๋อนี่
อ่าไล่ลำนะแต่เสียนหายไปนะครับ
อ๋อ
อ่าไล่ลำอยู่บนสวรรค์นะฮะ
อืม
เราก็เห็นเนี่ยก็ตรงพระศิวะไล่ลำอยู่บนสวรรค์เนี่ยเราก็จะเห็นอ่าซุปเปอร์แมนนะฮะ นะฮะ
อืม
ก็คือเทวดาเหาะอยู่ไงฮะ
อืม
เทวดากำลังเหาะอยู่บนสวรรค์นะฮะ
ครับ
แล้วก็เหมือนดูเหมือนซุปเปอร์แมนกำลังเหาะอยู่อะฮะ
อ๋อครับ
นะครับครับ
แล้วถัดไปด้านในก็มี
อ่าข้างในก็คือตัวอ่าข้างในนั้นก็จะมีสระน้ำล้อมรอบตัวอยู่ครึ่งซีกนะฮะ
โอเค ครับ
แล้วก็ข้างในนั้นก็เดี๋ยวจะเป็นอ่าระเบียงคด
ครับ
ระเบียงคดแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคมคฤหัสถ์ก็คือองค์ปราสาทประธาน
อืม ก็คือว่าไม่ใช่แค่ด้านนอกที่มีประวัติแค่นี้ข้างในก็ยังมีอีก
ครับ มีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าครับพี่
ได้ครับได้ครับ
ไป
Some people think they're always right. Others are quiet and uptight. Others who seem so very nice, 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 nice.
I'll be the one to show you the way. You'll be the one to always complain.
ตรงนี้ก็คือจะเป็นหินหมดเลย
หินครับหินทราย
ก็คืออย่างที่เห็นที่เป็นขาวๆนี่ก็คือเรามีการบูรณะขึ้นมาแล้วอย่างด้านข้างนี้
ครับครับครับคือที่เราใช้หินเขาที่มาทดแทนเนี่ยคือวัสดุเก่าเนี่ยของเขาได้แตกสลายหายไปอย่างนี้ไงฮะแล้วก็ใช้วัสดุใหม่เนี่ยมาทดแทน
อืม ครับ อืม ครับ อืม
นี่ฮะเราจะเห็นว่าวัสดุใหม่
อ๋อ
อ่านี่วัสดุเก่า
ครับ
นะฮะคราวนี้เราก็จะเห็นว่าวัสดุใหม่เนี่ยเราจะเป็นรูปของแปดเหลี่ยม
อืม
อ่าวัสดุเก่านี้ก็จะเป็นลายรูปวงลายวงแหวน นะฮะ
อ๋ออย่างที่เห็นนี่คือเรียกว่าลายวงแหวน
อันรูปลายวงแหวนครับ นะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างในฮะ
I used to see you every day. I used to see you every day. I dance around your
พี่ครับจากชั้นนอกเนาะที่เราเดินเข้ามาตรงนี้ก็คือในส่วนของชั้นใน
ครับ อ่า ครับเขาเรียกว่าอ่าฉนวนทางเดินอ่า
น่าจะใช่ อ๋อ
อันนี้ฉนวนทางเดินนี้ก็เราก็จะเห็นเขาปูด้วยหินศิลาแรง
ตรงนี้
ฮะนี่เราเรียกหินศิลาแรง
ก็คือว่าสมัยก่อนก็จะมีรูพุนๆอย่างนี้ตลอดเลย
คือศิลาแรงเนี้ยมันก็จะเกิดจากธรรมชาติของเขาไงฮะ
อ๋อ
อันนี้ว่ามันนานๆเข้ามันจะเป็นรูพุนคือเขาเรียกว่าฟองอากาศ
อ๋อครับ
นะฮะ
แล้วคนสมัยก่อนก็เดินอย่างนี้ไม่เจ็บเหรอครับ
ไม่ฮะไม่ไม่มันเรียบไงฮะ
<laughs> อ๋อ สมัยก่อนก็ยังไม่มีรูพุนๆอย่างนี้
ยังไม่ ครับครับ
อย่างที่เห็นสังเกตเลยคือเสาหินพี่
ครับ อ่านี่เราเรียกว่าเสานางเรียงหรือเสานางจรันนะฮะ
เสานางเรียง
อันนี้เสานี้เสานางเรียงเสานางจรันนี้คือเป็นหินทราย
ครับ
ฮะเป็นรูปเหมือนรูปอ่าบัวตูม
อืม
นะฮะ
ก็เกิดมาพร้อมกับ
ฉนวนทางเดินนะฮะ
ฉนวนทางเดินนะ ต่อไปก็เป็นชั้นในละ
ชั้นใน คือซุ้มประตูโคปุระชั้นในแล้วฮะ
ครับ อืม ก็คือชื่อเหมือนกัน
ฮะชื่อเหมือนกันเป็นชื่อของซุ้มประตูโคปุระ
อ๋อครับ คุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชั้นในกันเลยดีกว่าครับ ตรงนี้ก็คือซุ้มประตูโคปุระชั้นใน
ชั้นในครับครับ
อ๋อก็มีห้อง
ก็หินหินศิลาและอ่าหินทรายเหมือนกัน
อืมถ้าสมัยก่อนก็จะมีคนเดินเต็มไปหมดเลยนะพี่เนาะ
นะ ก็คือตรงนี้ก็จะมีอ่าเป็นพระมหากษัตริย์กับพราหมณ์
เท่านั้น
ฮะแล้วก็ข้าพระข้าทาสที่ดูแลอยู่ในนี้
อ๋อ
นะฮะประชาชนจะเข้ามาไม่ได้
ในนี้ก็คือประชาชนภายนอกคนทั่วไป
เข้าไม่ได้ไม่ได้
ไม่สามารถเข้ามาได้
เข้ามาได้เข้าไม่ได้
ครับอืมก็คือตรงนี้ก็เป็นในส่วนของพระพระมหากษัตริย์กับพราหมณ์เท่านั้น
ฮะ เขา ครับครับ
ก็จะเดินกันตรงนี้เต็มไปหมดเลย
ก็จะมาทำพิธีไงฮะ
อ๋อไว้ทำพิธีอะไรพี่
ฮะพิธีกรรมก็คือทำน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่นี่
ฮะ
อ๋อ
ก็คือจะแต่ทำที่ในอ่าข้างในคฤหาสน์
พี่แล้วหินตรงนี้ก็คือหินที่เอามาบูรณะใหม่ใช่ไหมครับ
นี่คือหินเก่าของเขาเรามาบูรณะขึ้นมานะฮะปราสาทหลังนี้มันพังมาไงฮะ
อืม อืม อ๋อก็คือปราสาท
นะ
ตรงนี้เมื่อก่อนก็อยู่ตรงกลางป่าตรงนี้เลย
ครับมันเป็นกลางป่าดงดิบ
อ๋อตรงนี้เมื่อก่อนเป็นป่าดงดิบ
ครับ เพราะเดี๋ยวความเป็นมาของเขาเนี่ยเราจะบรรยายให้ฟัง
โอเค
นะฮะ คือความเป็นมาของปราสาทหลังนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยเมื่อสมัยโบราณเนี่ย
อ๋อ ครับ
ขอมเขาเรืองอำนาจ นะ
อืม
พอขอมเสื่อมอำนาจตรงนี้เขาก็ทิ้งรกร้างเป็นป่าทึบ
อ๋อ
ชาวบ้านเขายังไม่รู้เลยว่ามีปราสาทอยู่ในนี้
อ๋อ
ปราสาทหลังนี้เราพบก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
สองสี่สี่สี่
ครับพบก่อนนะฮะ
ก่อนนั้นอีก
ครับก่อนนั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ สอบถามชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อายุ เจ็ดสิบแปดสิบ เนี่ย
อืม
อ่านักวิชาการเขาสอบถาม
ครับ
นะฮะ เขาก็บอกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าได้มีคนในอดีตเนี่ย
อืม
ได้เดินพลัดหลงเข้ามาในป่านี้ฮะ
อ๋อ
เขาบอกเข้ามาเนี่ยเหมือนเมืองลับแล
ตรงนี้
ฮะเขาเขาบอกเข้ามาเหมือนเมืองลับแล คราวนี้เขามองเห็นต้นมะพร้าวเนี่ยขึ้นเป็นดงหมดเลยฮะ
อ๋อ
พอมาดูเขาไม่มีต้นมะพร้าวสักต้นเลย
เฮ้ยไม่มีต้นมะพร้าว
ครับไม่มีคือเป็นภาพลวงตาเขาไงฮะ
เฮ้ย
เหมือนเขาว่าเขาจะให้เขามาเห็นปราสาทอ่าครับครับ
อ๋อเหมือนในหนังเนี่ยฮะอ๋อแบบหลอกเข้ามาให้มา
อ่า
มาเห็นว่า
อ่าเห็นปราสาท
มีปราสาทอยู่ตรงนี้นะท่านเข้ามาดูเราหน่อยอะไรอย่างงี้ประมาณนี้
ครับครับ ครับ ครับ อ่าเวลาเขาออกไปได้เขาเรียกชื่อปราสาทนี้ว่าปราสาทเมืองพร้าว
ครับ อ๋อเพราะว่าต้นมะพร้าวเยอะ
ชื่อเป็นภาษาไทยก่อนใช่ครับเขาเห็นต้นมะพร้าวเยอะแต่ไม่มีที่แท้ไม่มีหรอกเป็นภาพลวงตาเขาเขาก็เรียกชื่อว่าปราสาทเมืองพร้าวนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่
อืม
นะฮะอันนี้ ชาวฝรั่งเศสเนี่ยจะมาเอาหลักศิลาจารึกหลักที่สองของเราไงฮะ
อืม อยู่ที่นี่
ขนย้ายออกไปอยู่ที่นี่นะฮะหลักที่สองนะฮะ
ครับ
จะเอาออกไปใช้คนขุดใช้ช้างลากแต่เอาไปไม่ได้
อืม
นะฮะเอาไปไม่ได้คราวนี้ชาวฝรั่งเศสเนี่ยให้ชาวพื้นเมืองเรียกปราสาทหลังนี้
ครับ
อันนี้ชาวพื้นเมืองก็เรียกว่าสะเดาะเกาะ นะฮะหรือสะเดาะเกาะธม
อ๋อ แปลว่า
นะสะเดาะก็แปลว่ารกรกรุงรังนะฮะรกรุงรังนะฮะ
แปลว่าอ๋อ สด็อกแปลว่ารก
รกรุงรังนะฮะ
ครับ
ก๊อกก็คือต้นกกที่เรามาทอเสื่อนะครับ
อ๋อ ต้นที่เรียวๆครับ
อ่านั่นนะฮะที่เรามาทอเสื่อนะฮะทมแปลว่าใหญ่
ครับ
นะพอรวมแล้วว่ารกยุ่งเหยิงไปด้วยป่ากกใหญ่
ใหญ่
นะครับ อันนี้สถาปัตยกรรมขอมเนี่ย
ก๊อกธม โอเค
หันหน้าทางทิศตะวันออก
ตะวันออกทางด้านนู้น
ฮะ ตรงสู่ไปนครวัด
ตรงที่เราเดินเข้ามาตรงแรกจุดแรก
ครับครับตรงครับตรงสู่ไปนครวัดนะฮะ
ครับ อืม
อันนี้ด้านหน้าทางทิศตะวันออกเนี่ย
อืม
อ่าที่เราเรียกว่าสระน้ำหรือเรียกว่าบารายฮะคราวนี้บารายเนี่ยมันเป็นแหล่งน้ำที่ต้นกกเนี่ยขึ้นรกรุงรังไปหมดไงฮะ
ครับ อืม ครับ
เพราะต้นกกเนี่ยมันชอบอยู่ตามหนองน้ำไงฮะ
อื
อันนี้ไอ้กกนี้ก็อยู่ในหนองน้ำนั่นแหละเขาก็เรียกชื่อสะดอกกธม
ม ครับ
นะครับ
ก็เป็นที่มาของชื่อที่นี่นั่นเอง
ที่ของใช่ที่ของที่นี่นะฮะ
ก็ถือว่าอยากให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้ดูแลต่อไปดีกว่านะอย่า
นะไม่ได้ ได้ดูครับ
เพราะว่าประวัติที่นี่ค่อนข้างที่จะยาวนานใช่เพราะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง
ยาวๆนะใช่ครับครับ ครับได้ครับครับครับ
โอเคครับไป อยู่ด้านหน้าไฮไลท์อยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับ
ที่บอกว่าศิวลึงที่หายไปใช่ไหมครับ
ครับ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 
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับว่า
ครับได้ได้ครับ
ไฮไลท์บอกว่าศิวลึงที่หายไปอยู่ข้างด้านใน
ครับ
โอ้ ไปเดี๋ยวเรา
ตัวนี้ฮะตัวองค์กลางนี่ที่เขาเป็นตัวตัวแทนของเขาไกรลาศ
เขาไกลแล้วตรงไหนครับพี่
นี่ฮะองค์ปราสาทประธานเนี่ย
อ๋อ
เขาไกรลาศนะฮะถ้ามองเหมือนเหมือนอ่าอ่าแกนของจักรวาล
ทั้งองค์เลย ครับ
นะฮะอันนี้ที่สิงสถิตขององค์เทพหรือองค์พระศิวะนะฮะ
อืม
อันนี้ลองมาก็คือฉนวนทางเดินที่เราเดินเนี่ยเราเรียกว่าสะพานสายลุงเชื่อมโยงระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์
อืม ครับ ตรงนี้
ฮะ
ช่วงสั้นๆตรงนี้ระหว่าง
ยาวนะฮะยาวไปนู่นนะฮะถึงฉนวนทางเดินที่เราเห็นที่ปูเนี่ยฮะ
อ๋อ ตรงนู้นเลย ครับ อ๋อทางเดินทั้งหมดเลย
เราเรียกว่าสะพานสายลุงครับ สะพานสายลุงจะเป็นตัวแทนของ
อ๋อ
อ่าของสะพานสายลุง
สิ่งที่เห็นก็คือว่าแต่ละจุดเนี่ยฮะพี่
ครับ
ทุกทุกที่จะมีจะมีชื่อมีความหมาย
มีความหมายหมดนะ
มีความสำคัญ
ครับ ครับครับ
มีความเกี่ยวโยงกันหมดแล้วก็เหมือนเป็นห่วงจุ้ยด้วย
ครับ ใช่ครับใช่เหมือนฮวงจุ้ยเขาด้วย
เหมือนเป็นห่วงจุ้ยเขาด้วยว่าเออสร้างอย่างนี้มันจะดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าครับ
ก็ถือว่าเป็นความคิดของคนสมัยก่อนที่
ของสมัยโบราณ
ค่อนข้างที่
ครับ
ดีมากฮะเป็นเหมือนที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนสมัยก่อนด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเค ผมยังไม่ขึ้นไปดูเลย
อ่าเดี๋ยวเชิญขึ้นไปดู
โอเค
วิธีการขึ้นกระไดนะอ๋อผิดนะวิธี
โอ้โอ้ผิดผิดวิธีไม่ได้เลย
วิธีการขึ้นกระไดเนี่ยนะเราจะเห็นว่ากระไดเนี่ยนะฮะเราทำรอยพระบาทให้กับพระเทพท่านเสด็จ
ตายแล้ว ครับ อ๋อ
นะฮะนี่ที่เราไม่เอาออกเนี่ยเราจะรักษาศิลาหินศิลาแลงนั้นนะ
อ๋อ ครับครับ
ฮะคือเดี๋ยวเขาจะสึกนะฮะจริงๆแล้วเขาจะชันสูงชัน
ครับ ครับ
นะฮะเวลาเราเราจะขึ้นกระไดเนี่ยเราให้ดูอ่า ภาพแกะสลักของนางอัปสร
อื
นะฮะที่ที่นี่นะฮะหรือที่นครวัดนะฮะเหมือนเป็นกุศโลบายเขาเหมือนเป็นกุศโลบายเขาเหมือนเขาจะสอนวิธีขึ้นกระไดให้เรา
ม ครับ อ่า อืม
นะฮะการขึ้นกระไดเนี่ยเรามองหน้าตรงเท้าจะเฉียงนี่ฮะขึ้นแบบนี้
หืม มองหน้าตรงเท้าจะเฉียงอ๋อ
นี่ อ่า ขึ้นง่ายฮะ เรียบร้อย
อ๋อ เรียบร้อย
นี่ไงฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย
ถ้าใส่กระโปรงก็เรียบร้อย
เรียบร้อย เห็นไหมครับ
เรียบร้อยนี่ไม่ใช่ เอ้ย เรียบร้อยเห็นหมด ไม่ใช่นะคือเรียบร้อยมิดชิด
ไม่ฮะ เรียบร้อย